สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องแม่นันแม่น้องไอติมนะคะ มาดูไอซาด ทำ ที่ใส่โซ่นะคะ เครื่องมือทำมาหากินนะสันหายบ่ได้ได้
มาไปเลย
ปีที่แล้วหายแล้วเครื่องหนึ่ง ขาดทุนเลย ตกหายมองไหนก็บ่ฮู้
มันมาแกล้ง
บ้านบักจรังแต่ไม่รู้ที่นะคะ ตามไปหาก็หาไม่เจอ ก็เลยต้องซื้อใหม่นะคะ อันนี้เป็นโซ่ไฟฟ้านะคะ ต้องต้องติดติดกับรถเทรลเลอร์ไว้ตลอดนะคะ หายไปไหนพี่ชาติไปเขมรหรือยังนี่ ฮะ
ไปวันนี้นะ
ไปซื้อเสื้อผ้ายังว่าจะไปอุบลแล้วได้นั่น
ไปบนนอกเจ้าหรอ
ไปอุบลพรุ่งนี้แล้วด้วยนั่น
ไปยันนี่เลยนะ
เออ ต้องไปซื้อเสื้อผ้าด้วยนี่ ต้องไปซื้อของใหม่
แบตไม่มีด้วย
เอาแบตไปสำรองด้วย อันนี้อะไรนี่ แบตเต้
แมน
ชาร์จแล้วยัง
แบตเต็มแล้ว
เตรียมเตรียมนะคะ สีหอดมือไปอุบลแล้ว ตอนนี้ช่างก็เริ่มประกอบนะคะ อะไรที่รื้อออกมาก็จัดให้มัน <laughs> เข้าที่มันเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็ ช่างก็อยู่ข้างในเห็นแต่ขา พี่อีเสร็จยังพี่
เกือบแล้วครับ
เกือบแล้วอ่ะสั
อีกประมาณ สิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์
<laughs> พูดพูดแบบภาษาให้เข้าใจไม่ได้บ่
<laughs>
วันนี้วันนี้เกี่ยวข้าวใช่ไหม
ครับ
เกี่ยวเกี่ยวมือใดนี่ เกี่ยวตอนไหน
นี่แหละอีกสักหน่อยนี่แหละรับประทานอาหารเสร็จ
กินรับประทานอาหารเสร็จหรอ
รับประทานอาหาร
ปีที่แล้วก็ไปไปเกี่ยวของพี่อีก่อน ข้าวเหนียวข้าวเหนียว ปีที่แล้ว
ข้าวปฐมฤกษ์
ปีที่แล้วเอารถใหญ่ไปใช่ไหม
ครับ
ปีนี้เอาคันไหนไปนี่
ร้อยห้าบ้าพลัง
เอาร้อยห้าไปนะคะ
เอา ไอ้คุณบ้าไปเขาจะไปถ่ายคลิป
งานสาวนุ่นจะไป ถ่ายคลิปนะคะ ถ่ายงาน
ถ่ายงานลงงาน ทุกยูยูทูบ
ไอ้นั่นอะไรพี่อี ไอ้สีแดงๆอ่ะนะ ของใคร
ของรถลุงเตื้อ
อ๋อ
โอ้ เด็กมาแล้วนี่
อันนี้รถเจนิกนะคะ ก็เริ่ม เริ่มประกอบเข้าที่เข้าทางแล้วนะคะ ภายในก็ยังไม่ได้ชิดนะคะ ชิดแต่คันหกล้อให้พอนะคะ เพราะว่าใกล้จะเดินทางแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็เรียบร้อยนะคะ สายพงสายพาน ไม้กอนนะคะ ไม้กอน
ไม่ก่อน
ไม้กอน ภาษาไทยเรียกว่าหยังมะฮูรู้แต่ไม้กอน
หมอนรองล้อ
<laughs> จริงบ่ฮะ <laughs> มั่ว
นี่เขาเรียกหมอนรองล้อ
ค่ะ วันนั้นถ่ายคลิป หนูบอกว่าผ้าแยง เอฟ ซี บอกว่าไม่ใช่ เขาเรียกว่าผ้าลี่ว่าสันเขาเรียกภาษาไทยเขาเรียกผ้าลี่จริงบ่
ไม่รู้แล้ว ผ้าอะไร
ผ้าแยง เขาบอกว่าผ้าลี่ มีแต่คนมาคอมเมนต์เลยว่าผ้าลี่ ผ้าลี่ค่ะ
เขาเรียกถ้าภาษาลาวเขาก็เรียกผ้าเขียว
ผ้าเขียว
ผ้าล้าน
ผ้า เออ ใช่ ผ้าลาน เนาะ ผ้าลานนะ แต่มี เอฟ ซี มาคอมเมนต์ว่าผ้าลี่เยอะมาก ตอนนี้พี่ชาติก็เก็บของนะคะ เก็บของใส่ถุงปุงถุงปุ๋ย อุปกรณ์ทำมาหากิน ต้องมีให้ครบนะคะ
นอกซ้ายขวา
ฮะ
นอกซ้ายขวา
วางพาดกับคัสซีแล้วแก๊กเครื่องนิดหนึ่งอ่ะ เนี่ย
แก๊กจังไดแบตบ่มี
ก็ ก็เป็นชาร์จอยู่หันดิ
โอ้บ่ติดดอก
เออ ชาร์จเขาเดียวไอ้
มันก็ได้รถมาเลย
นี่นะคะ ทรงโซ่ เอาไปให้พร้อมนะคะพี่ชาติ นี่ โอ้ พี่ชาติเตรียมแล้วนะ รู้สึก รู้สึกแบบ
อันนี้เดี๋ยวเราจะเตรียมตากล้องของเรานะ
ยังไม่ทัน
โอ้ย แต่กล้องแบบ วี ไอ พี ได้เนี่ย
เยี่ยแถวไว้แรงกี่ต้นต้องกวนรถเด้อ
ค่าตัวแพงนะคะ ตากล้องคนนี้ มีจ้ะ มีอยู่ อันนี้ทดสอบ เด็กเด็กใหม่เด็กใหม่
โอเคโอเค ไงต่อ
ข้างซ้ายจังสี่แล้ว
เอากี่นาที
เอาแบบให้ได้นานที่สุดอะเผื่อแบบกันพลาดแล้วก็มาอย่างนี้อย่างนี้
เอารอบหน้าหน้าหนึ่งพอดีเนาะ
อย่างนี้
อ๋อโอเค
โอเคโอเคโอเค
มันมันมันจะเห็นวิดีโอได้สิ
ได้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 ทุกอันนะได้ได้
เบิ่งก่อน เดี๋ยวจะพร้อมไปหาพามาเซตโตอันนี้เด้อ
ได้ฮะนะ
มันเปื่อนแล้วทีเนี้ยตอนตอนเข้าตอนเขาเขาชี้ย่างขึ้นไหมวะเจ้าของถือ
ครับครับครับ
เอาเปิดเล่นเปิดเล่น
อ่ะถ่ายงานถ่ายงาน
เล่น
เออทำงานทำงาน
เล่นกว่างตัวนี้เด้อเอา
ครับผมครับ
ตากล้อง
ลองกดถ่ายเบิ้ง
เอาก็ทายป่ะครับ
เอาดีๆ
ไฟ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 อ่ะเปิดไฟ
เอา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 หนึ่งสองสาม
ปึ๊บเราจะคล้องกับย่างมา
เอาเอายางยางครับยาง
อ่ะอ่ะยังยังยัง
ที่ขึ้นมาจังสี่จังสี่จังสี่
เราก็ขึ้นทั้งที่ทั้งที่
จังสี่จังสี่เราจะคล้องกับซองว่านี่ซองว่านี่
เดี๋ยวเขาเจ้าของบอกเขาจับนี่เขาก็จับนี่ ก็จับมา
ซองแล้วก็ซองว่านี่แล้วก็สตาร์ทปึ๊บแล้วเข้ากับสิครับนี่มีตัวนี้น้ำตัวนี้ที่เข้ากับคู่แล้วเข้ากับเสียงมา
แล้วก็ซองเออเปิด เออปึ๊บ เออนี่ปึ๊บ
คือเข้ากับครับแล้วจะคล้องกระทาย
โอ้อย่าปัวขาหักมันเป็นเรื่องแท้นะ
กระทาย
เออไทย
อ่า
อันอันซ้ายตัวนี้มันเป็นจังสีเลย
สายตัวนี้มันสายแต่งขนามันจะมีแนวล็อกอยู่นี่นะนะ
อ่า
ไม่ต้องรอตีสายเอามาใส่ขนา
เราเราต้องลงมาถ่ายข้างล่างไหม
เสร็จแล้วลงลงลงเดี๋ยวเช็ดหน้าก่อน
โอ้ดู
บอกไปเอาสายไอ้นี่กับพี่นี่มาไป
เออเดี๋ยวให้มันเลี้ยวก่อน
จาระบงจาระบีนะคะ
ปึ๊บ
เออปึ๊บไปแล้วเออ
แล้วก็ปีจังสี่
เออนะ
บ่
โอ้ย
โอ้ย
อุ้ยเป็นยังบอกบอกไล่มือมาสอง
ไม่รู้เรื่องเลย
อื
<laughs> เออโอ้โหเลย
ม
เอาเอาแล้วทีนี้
เออทีนี้เอา
เอา แล้วมันติดเกี่ยวแบบว่า
เออเกี่ยวเออ
เปิดเปิดเล่นกวางเอาไว้ให้สิ
โอ้พ่อตอนเจ้าของท้ายของเพื่อนเราของเกี่ยวต่อต่อเขาลงมาทางล่าง
เออแล้วเขาเกี่ยวต่อ
ตรงไหนที่มันไม่มีตมบอกนะน้องนะ
ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน
บอกมือ แล้วก็ถ่ายจังสี่แล้ว
เอาท้าย